วันนี้จะพามาชมสวนส้มโอแล้วก็มาเก็บส้มโอด้วยแต่จะเก็บส้มโออย่างเดียวไม่ได้นะฮะทุกคนวันนี้เรามี Challenge ชาเลนจ์นะฮะชาเลนจ์อะไรคะเล่นเกมกันหน่อยก่อนที่จะได้ส้มโอกลับบ้านเราจะให้ทุกคนเนี่ยวางลูกมะนาวไว้ที่พื้นแลใช้ขวดที่เราห้อยอยู่ที่เอวเนี่ยแกว่งไปแกว่งมาผลักดันให้ลูกมะนาวเนี่ยเข้าเส้นชยัยพี่พลดูลูกของกล้วนี่มันแรงมากเลยนะทำไมอะมันเบ็ดมันไม่มีความกลมงนี่ครับกล้วยเราพี่พลว้ามันทาแบนหมดแล้ว Yeah, yeah, look, no. วันนี้นะคะเรามากับสถานที่ที่แปลกใหม่แปลกใหม่สำหรับท่านผู้ชมแต่มันไม่ได้แปลกใหม่สำหรับเราหรอกแม้ย่มากระแดะมือไม่วันนี้เราอยู่ที่สวนส้มโอนะคะแต่พี่พรนันเรามาที่นี่ทําไมคะคืออย่างนี้อยากให้ออกจากตัวเมืองบ้างมาเจอธรรมชาติบ้างให้คนผู้ชมเนี่ยได้เห็นถึงธรรมชาติของพวกเราบ้างวันนี้เราอยู่ที่สวนส้มโอค่ะจังหวัดอะไรฮะจังหวัดสมุทรสงครามที่เคยบอก่าดูด้วคนที่ไม่รู้อะไร พูงง่ายๆคือเหมือนคนโนงน่พูดง่ายๆคือเหมือนคนโง่วันนี้จะพามาชมสวนส้มโอแล้วก็มาเก็บส้มโอด้วยวแต่จะเก็บส้มโออย่างเดียวไม่ได้นะฮะทุกคนนี้เรามีชาเลนจ์ค่ะชาเลนจ์อะไรคะเล่นเกมกันหน่อยก่อนที่จะได้ส้มโอกลับบ้าน,น,นก็เดี๋ยวเราไปดูเกมกันจริงๆถ้ามันยากมากเราก็ไปซื้อเหอะเออเนี่ยข้างทางเลยเนี่ยไม่ยากไม่ยากไม่ตอนนี้เขาย <มา S 1> ังไม่มีขายต่ะว่าผู้ใหญ่ใจดีก็เลยให้เก็บกลับบ้านได้ใครชอบกินส้มโอบ้าง อก็เลยไม่ชอบโผโ่ดูแตีงมีแล้วใหญ่แใหญ่กว่าสมองอะว่าเกมมาค่ะโอเคคุณคุ้นแล้คุณคุ้นไหมหน่อยอจะเอาหมอนดันหัวเตียงไว้แล้วคุ้นไหมคุ้นคุ้นไหมจังหวะเนี้ยเออ คิดดีไม่ได้เดี๋ยวปาแนะนำเกมกันดีกว่าว่าเราจะเล่นเกมชาเลนจ์อะไรกันในวันนี้นะครับ ว่ามาอ้าวทำอะไรเนี่ยนี่ยังไม่รู้กันีกเหรอรยังค่ะ,ะเกมนี้นะครับเราจะให้ทุกคนเนี่ยวางลูกมะนาวไว้ที่พื้น <ừ> แล้วก็ใช้ขวดที่เราห้อยอยู่ที่เอวเนี่ยแกว่งไปแกว่งมาผักดันให้ลูกมะนาวเนี่ยเข้าเส้นชยัยใช้มือได้ไหมคะไม่มือไม่ได้มือไม,ไ,ไม่ได้เลยเหรอม,มืออยู่ยังไงก็ได้ใช่ไหม ถ้าไม่ให้ใช้มือช่วยนะแล้วถ้าเกิดใครเอาลูกมะนาวเนี่ยเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายคนนั้นคือแพ้โดยธรถูกต้อโดคนเดียวคนเดียวอันนี้ไม่มีทีมใช่ไหมคะอันนี้ไม่มีคำว่าพี่น้องแล้วสึกายเลือดแล้วเริ่มต้นจากวางมะนาวก่อนครับทุกคนวางมะนาวได้อุว้ยพี่อย่างสองพี่น้อนมีแมปรับแพ้ดีไหมเนี่ยโอ้ยอยพี่พอูกขนี่มันแนมากเลย มันเบ็มันไม่มีความกลมเมกบวผมโอเคมาหมาหนึสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยวเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี ouais> ๋ยวเดี๋เดี๋ยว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 เดี Jackson ๋ยวเดี๋เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยเดี๋ยวเดี๋วดี๋ยวดี๋ยเดีดีี๋ยวเดี๋ยวเดยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋เดยวเดี๋ยวเดี๋ยวดเดยวเดี๋วด

นาเยนายคือกองนายจ้าเสือเนี่ยยี่น้อยนี่ของกูอยู่ส่เรามาแล้วพี่ไมาแล้วๆี่ไปมาแล้วเราไข้าแล้วพี่นายก็ได้คนที่สอง A คนที่สอง B ไม่ให้เขาเป็นระดับสามพ่ายนายเองหน้าจะแบบพอขวบตีกันไปเไม่เหนือความคาดหมายค่ะไม่เหนือความคาหยไม่เหนือความคาดหมได้เลยย่กองนดจพวกเสี้ยลยย่กองนด้จ้าพวกเสี้ยไม่เหนือความคาดไม่เหนียความคาดหม เอามาเรามาสรุปคนที่ชนะชาเรนต์กันในวันนี้ดีกว่าใครได้ที่หนึ่งบอกมาเย่จริงเหรอไม่เหมือนความคาดหวังจับเปล่าได้ไหมพี่พอจับเปล่าได้ไหมกี้โก้เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเพรมันจะหลุดอ่ะมันจะหลุดอ่ะสองน้องผู้ชนะคนที่สามครับผมแฮรคนที่แพ้ก็คือ พี่ได้ไหมว่าทำไมถึงแพ้มะนาวใช่ไหมมะนาใช่ไม่ใช่มะนาวเพราะอะไรอ่ะพี่ว่าแกโดนโกวใช่ใช่แค่ที่จะคนน่ารักน่ารักใครถึงเขาจะโดนทำร้ายเนาะได้นด้ยืกองได้แจฟเสี้ยได้นด้ยืกรองได้แจฟเสี้ยคนที่แพ้โดนทำโทษอะไรคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนที่แพ้จะโดนทำโทษอะไรแต่รับรองว่างานนี้มีแฉอะไรแฉอะไรแฉไม่แน่อยากรู้แล้วอ่ะอยากไปไป สิบเบิ้งเนี่ยเขามีกล่องเนี่ยเขามีกล่องทั้งหลังด้ายผู้ใดกองด้อะมีกล่องทั้งหลังเนา่นี่หลักฐานเนี่ย อนนี้นะคะก็มาสู่ช่วงลงโทษนังตะลาลอยนะคะเราจะให้หน้องก้อยนะคะกระต่ายขาเดียวมาข้ามสะพานตรงนี้นะคะโดยที่ในขณะที่ข้ามนะคะ<ม>ก็จะมีอุปสรร,รคด้วยการที่พวกเรามีส้มโอค่ะโอ้ยเห็นบาปแทนะ้ส้มโอมาดิ <ś la ff les> ไม่เอาไม่ทำได้ไหมอ่ะสาบาน<ม>คือถ้ารอดก็รอดถ้าไม่รอดก็คือไม่รอดไม่รอดทพาไม่ง โอเคพร้อมไปไร้อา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 าอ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 าาอาออาออาาาาาาา สำเร็จแก้สำเร<า>็จถามจริงใช่ไหมยังไม่พอยังไม่พอพอแล้วย, <c oughs> ยังไม่ตาแก่ใจังหมบแล้วมอบแล้วโอเคสำเร็จแล้วน้วองไค้ก็ช่นไปดูแลกันเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ <c oughs> ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะค <c oughs> จำอย่างนี้เลยใช่ไหม่ไดกันเหนื่อยมบกว่าคจะังไม่ทาแล้วคุณพอแล้วูพอแล้วไรยน้องก้อยกัอนน้องก้อยสนุกไหมครับวันนี้ตอบจริงๆเหรอใจหรอไม่น่ามาเลยไม่น่ามาเ สนุกแหละสนุกแหละเป็นครั้งแรกของเรานะคะที่ว่าถ่ายแบบสถานที่แบบถ้าใครอยากให้เราแบบทำคลิปอะไรนะคะหรือว่าคลิปแกงก้อยแกงเนยหรือว่าแกงพี่กล้วยนะคะก็คอมเมนต์มาได้แกงไฟไม่ได้องแกงไฟนะจริงเพราะว่าแบบแกงไฟไม่ได้หรอกเพราะต้อง้องคลิปหน้าต้องแกงพี่ไฟแล้วเนาะใครอยากให้แกงพี่ไฟมั่งคอมเมนต์มาเลยค่ะเอาคอมเมนต์มาเลยสำหรับวันนี้อยู่ข้าวแล้วขอมไปกินข้าวก่อนนะคะฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย ใบสองห้าสิบยัมะไปโดนไม่โดนโดนแล้วโดนแมาแล้วมาแล้วไโดนนแล้วก็โดนแล้วก็บอยยัยัดังน้องกะโดน